จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ อันดับที่ ห้า เรือดำน้ำขีปนาวุธนำวิถีชั้นยาเซน เรือดำน้ำขีปนาวุธนำวิถีชั้นยาเซน โปรเจกต์ แปดแปดห้า เป็นเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ รุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่ทันสมัย และทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก เรือดำน้ำชั้นยาเซน มีหน้าที่หลักในการปฏิบัติการเชิงรุก เพื่อโจมตีเรือรบผิวน้ำ เรือดำน้ำของฝ่ายตรงข้าม และสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ได้ด้วยขีปนาวุธร่อน แตกต่างจากเรือดำน้ำชั้นโบเร ที่เป็นเรือดำน้ำขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ เรือดำน้ำชั้นยาเซน มุ่งเน้นไปที่ภารกิจเชิงยุทธวิธี และการทำสงครามใต้น้ำ ทำให้มันเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อกองเรือของประเทศคู่แข่ง การออกแบบตัวเรือ และเครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีลดเสียง ทำให้เรือดำน้ำชั้นยาเซน เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่เงียบที่สุดในโลก และยากต่อการตรวจจับด้วยระบบโซนาร์ สามารถยิงขีปนาวุธร่อน ได้จากท่อยิงแนวตั้ง Vertical Launch System เช่น ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอน หรือขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ ที่สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายทางเรือ และภาคพื้นดิน สามารถยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จากท่อยิงตอร์ปิโด แปด ท่อ เพื่อโจมตีเรือดำน้ำและเรือรบผิวน้ำ ติดตั้งระบบโซนาร์ทรงกลมขนาดใหญ่ที่หัวเรือ ซึ่งเป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซีย ทำให้มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายใต้น้ำ และบนผิวน้ำได้อย่างเหนือชั้น มีการออกแบบที่ล้ำสมัย โดยมีท่อยิงตอร์ปิโดอยู่ตรงกลางลำเรือ ไม่ใช่ที่หัวเรือเหมือนเรือดำน้ำรุ่นเก่า ทำให้สามารถติดตั้งระบบโซนาร์ขนาดใหญ่ที่หัวเรือได้เต็มที่ เรือดำน้ำชั้นยาเซน ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของกองทัพเรือรัสเซีย และเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ในการรักษาสมดุลทางอำนาจทางทะเลในปัจจุบันครับ